ข้อสั่งการยกระดับการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า จังหวัดลำปาง ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมของกูปี จังหวัดลำปางจะประสบปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า มีก่าเกินมาตรฐาน โดยมีสาเหตุเกิดจากการเผาในตีโล่ง การคมนาคมขนส่ง กระบวนการต่างอุตสาหกรรม การก่อสร้าง เป็นต้น ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของประชาชน และการเดินทางสัญจร กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปาง จึงขอความร่วมมือ งดการเผาป่า และงดการเผาในพื้นที่โล่งแจ้งกู่กรณี โดยเฉพาะพื้นที่เกษตรกรรม กรณีฝ่าฝืนให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เคร่งครัด และเด็ดขาด ตั้งจุดตรวจจุดสกัดตางเข้าออกพื้นที่ป่า เพื่อป้องกันบุคคลที่อาจจะเข้าไปหาของป่า และยะให้เกิดไฟป่า เน้นพื้นที่ที่มีการเกิดไฟป่าบ่อยครั้ง หรือพื้นที่เสี่ยง โดยคัดกรองผู้เข้าป่า ห้ามพกพาอุปกรณ์ ไฟแช็ก หรือเครื่องมือที่ยะให้เกิดไฟ ดูแลสุขภาพและป้องกันตัวเก่าจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก โดยปิดประตูหน้าต่าง ลดกิจกรรมในบ้านที่ยะให้เกิดฝุ่น สวมใส่หน้ากากอนามัยหากจำเป็นต้องออกจากบ้าน งดกิจกรรมกลางแจ้ง และให้เฝ้าระวังสุขภาพเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง เช่นละอ่อนน้อย แม่หญิงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัว โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคภูมิแพ้ โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หากมีความผิดปกติ ขจายหาหมอ และปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด ติดตามข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐเกี่ยวกับสถานการณ์ฝุ่น และวิธีปฏิบัติตัวให้ปลอดภัยและถูกวิธี ด้วยความห่วงใยจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นายชุติเดช มีจันทร์